สวัสดีค่ะ จากการที่สมาชิกกบขนะคะ ได้สอบถามมาว่า ดูได้จากที่ไหนว่าหุ้นต่างประเทศขึ้นหรือลงนะคะ หากเราได้เลือกแผนการลงทุนนะคะ หุ้นต่างประเทศกับกบขไว้นะคะ แล้วเราต้องการเช็คมูลค่าหน่วยการลงทุนนะคะ โดยที่เราสามารถดูได้จาก My GPF Application ในโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ลงทะเบียนเข้าใช้งาน จะปรากฏหน้าบัญชีของฉันขึ้นมานะคะ เราเลือกไปที่บัญชีของฉันนะคะ ในหน้านี้ก็จะพบกับยอดเงินปัจจุบันนะคะ ยอดเงินปัจจุบันรวมก้อนกลมๆเหมือนขนมโดนัทนี้นะคะ ก็จะเป็นยอดเงินปัจจุบันของเรา ทั้งเงินเราเงินที่ภาครัฐส่งให้เรา เงินที่เราออมเพิ่ม พร้อมทั้งผลประโยชน์นะคะ เราอยากรู้จำนวนหน่วยและมูลค่าต่อหน่วยการลงทุนนะคะ เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เราจะพบกับคำว่าจำนวนหน่วยและมูลค่าต่อหน่วยตรงนี้นะคะ เราคลิกเข้าไปนะคะ ในที่นี้จะมีอยู่ 2 แผนนะคะ แผนหลักกับแผนหุ้นต่างประเทศนะคะ เราเข้าไปดูที่แผนหลักก่อนนะคะ เราจะพบจำนวนหน่วยนะคะ บรรทัดด้านบนสุด 1,850.3000 หน่วยนะคะ มูลค่าต่อหน่วยอยู่ที่ 27.4523 นะคะ รวมเป็นเงิน 50,794 บาท 99 สตางค์นะคะ แผนหุ้นต่างประเทศนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปเราจะพบจำนวนหน่วยนะคะ 8,091.2446 มูลค่าต่อหน่วยอยู่ที่ 24.9702 นะคะ รวมเป็นเงิน 22,039 บาท 99 สตางค์นะคะ ในที่นี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ามูลค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากเดิมใช่ไหมคะ ถ้าเราเคยเปลี่ยนแผนเข้าลงทุนหุ้นต่างประเทศนะคะ เราก็จะทราบว่าในวันที่เราเปลี่ยนแผนเข้าลงทุนหุ้นต่างประเทศนั้น ราคามูลค่าต่อหน่วยเป็นเท่าไหร่นะคะ อย่างตอนที่เราเปลี่ยนแผนเข้าลงทุนหุ้นต่างประเทศนะคะ วันที่ 21 ธันวาคม 2564 นะคะ ที่พอร์ตแสดงมูลค่าต่อหน่วยมานะคะ ตอนนั้นดาวจะได้มูลค่าต่อหน่วยอยู่ที่ 27.3050 นะคะ ปัจจุบันมูลค่าต่อหน่วยอยู่ที่ 24.9702 นะคะ แปลว่าดาวติดลบ 2.3348 ต่อ 1 หน่วยนะคะ ถ้าถามว่าตอนนั้นที่ดาวเข้าไปนะคะ กับตอนนี้อะไรถูกกว่าก็ต้องบอกว่าตอนนี้ถูกกว่านะคะ หากเพื่อนๆนะคะ หรือสมาชิกกบขนะคะ คนใดที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแผนแล้วอยากจะเปลี่ยนแผนเข้าลงทุนตอนนี้นะคะ ถือว่าเหมาะไหม ตรงนี้ก็ต้องอยู่ที่วิจารณญาณนะคะของเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ผู้ลงทุนจะต้องศึกษาสินทรัพย์ให้เข้าใจก่อนการลงทุนนะคะ แต่อันนี้เป็นทัศนคติของดาวนะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของดาวเองนะคะ เมื่อเวลาเราต้องการซื้อของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ถ้าเราเดินตามห้าง เราเจอรองเท้าคุณภาพแบบเดียวกันนะคะ แต่อีกร้านหนึ่งขายราคาแบบนี้ อีกร้านหนึ่งถูกกว่า เราจะเลือกซื้อร้านที่ถูกกว่าใช่ไหมคะ ถ้าของสิ่งนั้นดีมีคุณภาพแล้วลดราคา เราจะรีบเข้าไปซื้อนะคะ เรา จะชอบซื้อของถูกมากกว่าของแพงอะค่ะ โดยเฉพาะถ้าของสิ่งนั้นเป็นของดีมีคุณภาพด้วย แต่บางครั้งเราจะคิดสวนทางกัน ถ้าเกิดว่าเราลงทุนในหุ้นหรือเราซื้อหุ้นนะคะ พอเวลาเราซื้อแล้วมูลค่ามันเพิ่มขึ้น เรารู้สึกว่าเราดีใจ นะคะ เราก็วิ่งไล่เก็บไล่ซื้อมูลค่าที่แพงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่เมื่อไหร่ หุ้นเกิดราคาตกขึ้นมานะคะ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันตกมันน่ากังวล เราควรจะเปลี่ยนแผนออกดีไหม เรายังไม่ควรจะเข้าซื้อตอนนี้ เราควรจะหยุดซื้อดีไหมอะไรแบบนี้นะคะ แต่เราจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ ถ้า เราจะลงทุนเป็นนักลงทุนมืออาชีพจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มีอยู่คำพูดหนึ่งที่นักลงทุนมักพูดเสมอๆนะคะ นักลงทุนมืออาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์ ดร.นิเวศ หรืออาจารย์กวีชูกิจเกษมนะคะ ผู้ลงทุนนะคะ สาย passive แล้วก็เชื่อว่าถ้าเป็นนักลงทุนจริงๆแล้วก็จะต้องรู้จักนะคะ บุคคลเหล่านี้นะคะ ซึ่งก็เป็นบุคคลเป็นนักลงทุนในดวงใจนะคะ ที่ดาวชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็มักจะบอกเสมอว่าทุกวิกฤตมีโอกาส นะคะ เวลาเราจะลงทุนนะคะ ให้ได้ผลดีที่สุด ตอนนั้นเราจะต้องเก็บของถูก นะคะ เวลาหุ้นราคาตก เราจะต้องช้อนซื้อด้วยจำนวนเงินที่มาก นะคะ แล้วเราก็ถือนิ่งๆ รอโอกาสจนวิกฤตผ่านไปนะคะ แล้วเราค่อยขาย อันนั้นเราจะได้กำไรเป็นเนื้อเป็นหนัง เป็นก้อนโตๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเที่ยวซื้อของแพงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อันนี้ ถามว่าเราได้ไหมเราก็ได้นะคะ แต่ว่าเราได้กำไรที่น้อยนะคะ เท่ากับเราไล่กวดราคาซื้อของแพงไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นถ้าถามแล้วว่าช่วงนี้เป็นโอกาสที่น่าซื้อไหม เราบอกว่าน่าซื้อนะคะ เพียงแต่ตอนนั้นที่เราเปลี่ยนแผนเข้าหุ้นต่างประเทศ ตอนเดือนธันวาเนี่ย จริงๆเรารู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์นะคะ ได้ฟังนักลงทุนวิเคราะห์มาอยู่เสมอว่าเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์ฟองสบู่นะ ด้วยความที่สภาวะเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ เรื่องภัยโควิดมา มีการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบนะคะ รู้ข่าวแต่เพียงแต่เราไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเราทราบว่าจะเกิดภายในเร็ววัน เราจะไม่รีบเปลี่ยนแผนเข้าหุ้นต่างประเทศนะคะ แต่ตอนนี้ราคาถูกค่ะ แต่เราตอบไม่ได้จริงๆว่ามันถูกที่สุดหรือยังนะคะ มันจะลงไปมากกว่านี้หรือเปล่า อันนี้เราตอบไม่ได้นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของสมาชิกกบข.นะคะ ทุกท่านว่าเราชอบไหม หุ้นต่างประเทศ เราเป็นสายนี้หรือเปล่า แล้วเราเข้าใจเรื่องหุ้นมากพอหรือไม่นะคะ หุ้นคือธุรกิจ หุ้นคือ Google หุ้นคือ Facebook หุ้นคือ Tencent หุ้นคือ Alibaba หุ้นคือหัวเว่ย หุ้นคือ Semiconductor แบบนี้ค่ะ หุ้นคือบริษัท ดังนั้นเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ บริษัทจะมีกำไรลดลงนะคะ เมื่อเขามีกำไรลดลง ปันผลเขาลดลง หุ้นก็จะราคาตกนะคะ จะมีนักลงทุนนะคะ กองทุนขนาดใหญ่นะคะ เขาจะตั้งลิมิตไว้ว่าถ้าหุ้นตกประมาณนี้นะจะต้องขายออก ขายออก นั่นคือเป็นธรรมเนียมของกองทุนเลยนะคะ เพราะว่าอะไร ถ้าเขาไม่ขายออก แล้วผู้ลงทุนเกิดหวาดวิตก แล้วเทขายกองทุนนั้นออกไป เขาจะต้องปิดกองทุนนะคะ มันส่งผลกระทบต่อสิ่งที่เขาบริหารอยู่นะคะ เขาจึงจะต้องเทขายออก ทำให้หุ้นยิ่งลดราคา ยิ่งลดราคา นั่นแหละค่ะ คือสวรรค์ของนักลงทุนนะคะ ถ้าเกิดว่าหุ้นตกหนักๆนะคะ ราคา NAV ตกหนักๆนะคะ นั่นคือโอกาสทองค่ะ ที่เราจะได้เก็บของถูก แต่ว่าสมาชิกกบข.ต้องเข้าใจจริงๆนะคะว่าสิ่งที่เรากำลังเก็บนั้นคือของดี มิใช่ของเน่าของเสียนะคะ ถ้าเราเก็บของเน่าของเสียรอวันที่มันจะฟื้นรอวันที่มันจะกลับมาเติบโตอีกครั้ง มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะคะ แต่เราเชื่ออย่างสุดหัวใจว่า Facebook Google YouTube Semiconductor หรือแม้แต่ Tencent หรือแม้แต่ Alibaba หรือหัวเว่ย หรือแม้แต่ McDonald พวกนี้เป็นบริษัทที่เพื่อนๆรู้จักดีค่ะ แล้วเพื่อนๆก็รู้ว่าบริษัทเหล่านี้คือบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่เขามีมูลค่าสินทรัพย์มากมายมหาศาลนะคะ เขาไม่ล้มง่ายๆค่ะ เขาไม่ล้มง่ายๆ ดังนั้นเมื่อพ้นวิกฤตเขาจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง แล้วเมื่อนั้นแหละค่ะ มูลค่าของ หน่วยการลงทุนของเราจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เพียงแต่ว่า เราต้องอดทนค่ะ อดทนในวันที่มันแดง แล้วเราก็ใส่เงิน ใส่เงิน ใส่เงิน มีวินัยนะคะ ค่อยๆทยอยซื้อเก็บหน่วยลงทุนไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่า สมาชิกกบข.นะคะ ยังมีอายุ ราชการอยู่ยาวนาน 10 กว่าปีนะคะ แบบนี้ ไม่น่าวิตกกังวลค่ะ คือเราไม่เชื่อว่าเศรษฐกิจจะตกยาวเป็น 10 ปีนะคะ ถ้าเราย้อนไปดูประวัติศาสตร์เศรษฐกิจปีไหนที่ตกสุดๆ ปีต่อไปเมื่อเขาพุ่งเขาจะพุ่งแรงเลยค่ะ เป็นแบบนี้แหละค่ะ เศรษฐกิจเมื่อมีขึ้นก็ต้องมีลงนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ลองไปตัดสินใจดูนะคะว่า เรา จะลงทุน ในแผนไหนดีนะคะ แผนไหนที่เหมาะกับตัวเรา ถ้าเกิดว่ามันขาดทุนประมาณนี้เรานอนหลับไหม นะคะ เลือกให้เหมาะกับตนเอง ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราตอบแทนสมาชิกกบข.แต่ละคนไม่ได้จริงๆนะคะ ขอให้มีความสุขกับการลงทุนนะคะ แล้วก็ร่วมสร้างพอร์ตเกษียณสุขไปด้วยกันกับดาวนะคะ ก้าวเล็กๆจะก้าวเดินไปสู่จุดหมายอันยิ่งใหญ่ นั่นคืออิสรภาพทางการเงิน แล้วพบกันที่ปลายทางของความสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ